สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะนำเสนอวิธีการทำอาหารแบบง่ายๆค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูยำมะม่วงกันค่ะ เมนูนี้เครื่องปรุงเนี่ยจะไว้ทำสำหรับขายเลยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีตัวมะม่วงดิบค่ะ มะม่วงดิบนะคะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่ว ปลากรอบแห้งตัวเล็กค่ะ หอมแดงค่ะ แล้วตัวเครื่องปรุงเราจะใช้ตัวน้ำเชื่อมนะคะ ไม่ได้ใส่เป็นตัวน้ำตาลใช้น้ำเชื่อมเลยค่ะ แล้วก็ น้ำปลาแล้วเราจะใส่มะนาว แล้วก็จะมีพริกป่น เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ แล้วก็จะมะม่วงนี่อันนี้เราปอกทำความสะอาดแล้วค่ะ แล้วเราก็จะขูดเขานะคะ ขูดเนี่ยอย่าบางไปนะคะ มีใหญ่มีเล็กบ้างค่ะ เวลาเรายำเขาก็จะได้ไม่สลบแล้วจะได้สวยอะค่ะ นี่นะคะ เวลาทำขายเนี่ย สามารถใช้เป็นมะม่วงแก้วได้นะคะ เขาจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เลือกลูกที่แก่ๆค่ะ ก็จะไม่เปรี้ยวมาก ส่วนมากถ้าเรายำกินเองที่บ้านเนี่ยก็จะไม่ใช้สูตรนี้นะคะ สูตรนี้จะไปที่เขาขายกันนะคะ เขาก็จะส่วนมากจะใช้สูตรอันนี้เลยค่ะ เขาใช้สูตรเป็นน้ำเชื่อม ถ้าเราทำกินเองที่บ้านง่ายๆเนี่ย เราก็จะไม่ทำเป็นน้ำเชื่อม เราจะใส่เป็นตัวน้ำตาลค่ะ และแต่ว่าจะใช้เป็นตัวน้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ได้สักจานหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขูดขึ้นมาลักษณะ มีใหญ่มีเล็กผสมกัน เวลาเรายำเขาเนี่ย เขาก็จะไม่สลบเท่าไหร่นะคะ แต่มันเหลืออีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวขูดอีกนิดนึงค่ะ เสียดาย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวบาดมือ ประมาณนี้ค่ะ ขูดให้ไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเสียดายมะม่วง นี่ค่ะ ขูดได้อีกเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวหอมแดง ใครใส่เยอะอันนี้ใส่หมดเลยนะคะชอบเยอะ ชอบเยอะค่ะใส่หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเวลาขายเขาก็จะใส่ตัวประกอบเขาเรียกว่าปลาจิ้งจางหรือ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะปลากรอบ แล้วจะใส่ถั่วลิสง นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะอันนี้ถ้าขายเนี่ยได้ประมาณ2จานได้ แล้วเราก็จะใส่ตัว อันนี้เป็นตัวน้ำเชื่อมนะคะ ใส่เลยค่ะ ประมาณปริมาณแค่นี้ก็ใส่น้ำเชื่อมประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วเราจะใส่ตัวพริกป่นนะคะเราไม่ใส่พริกสดใส่พริกป่นเลยค่ะ จัดจัดแล้วเราจะบีบด้วยมะนาวประมาณ ถ้าขายเนี่ยให้บีบมะนาวเอาไว้เลยนะคะแต่อันนี้เราจะใส่ประมาณ1ฝา ประมาณ อย่างเงี้ยค่ะบีบลงไปตัวมะม่วงเขาจะเปรี้ยวแล้วแต่ยังไงเราก็ต้องใส่มะนาวนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย อันนี้เราจะยำเขาเลยนะคะคนอย่างนี้เลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เวลาเราไปเที่ยวนะคะเรามีเห็นเขาขายยำมะม่วงค่ะตามถนนคนเดินนะคะเขาจะยำสูตรนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆดูแล้วสามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติโอไหมคะนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ขอชิมนิดนึงค่ะ นี่นะคะ พอดีเลยค่ะ เปรี้ยวของตัวมะม่วงของตัวมะนาว แล้วก็ ความหวาน แล้วก็ความเค็มได้รสชาติพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเวลาไปทำขายได้เนี่ย จานหนึ่งเนี่ยตอนเคยไปซื้อเนี่ยเขาขายประมาณ30 บาทถ้าเราเอาพิเศษเขาก็จะคิด50 บาทค่ะ เขาก็จะใส่กระทงให้เรานะคะอันนี้เราก็จะจัดใส่กระทง น่ากินค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ น้ำลายไหล ค่ะ น่ากินค่ะ เห็นไหมคะ เราใส่เป็นตัวน้ำเชื่อมเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของน้ำเวลาเรายำเนี่ยเราก็จะยำง่ายอย่างเงี้ยค่ะเราก็ราดน้ำเขาลงไปเลยนะคะ น่ากินสุดๆนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเช็ดจานนิดนึง แล้วเราก็จะแต่งจานนิดหน่อยค่ะ ด้วยผักชีของเรา อร่อยนะคะชิมให้ดูแล้วค่ะก็จะได้ ยำมะม่วง สูตรเอาไปขายได้เลยค่ะทำกินที่บ้านก็ได้เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะเวลาขายอะค่ะให้โชว์ตัวไอ้ปลาทอดกรอบอะเป็นโหลใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ตัวถั่วลิสงคั่วโหลใหญ่ๆแล้วก็น้ำเชื่อมโหลใหญ่ๆเลยค่ะเห็นเวลาไปเดินเนี่ยเห็นป้าแกขายอะค่ะแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยดูแล้วน่ากินมากๆเลยแล้วก็หอมแดงนี่ก็ใส่ตะกร้าเยอะๆดูแล้วน่ากินก็เชิญชวนลูกค้าได้เลย สูตรนี้นะคะทำให้เพื่อนๆดูแล้วเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ